ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สู้เต็มที่ไค ฮาแวร์ตซ์แนวรุกอาร์เซนอลเปิดใจครั้งแรก หลังปิดเทอมเรียบร้อยแล้ว พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ และสู้เต็มที่เพื่อเรียกความฟิตกลับมา ไค ฮาแวร์ตซ์กองหน้าคนสำคัญชาวเยอรมันของอาร์เซนอลออกโรงเปิดใจครั้งแรกหลังได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาจนหมดสิทธิ์ลงสนาม ช่วยทัพปืนใหญ่ในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ สตาร์เลือดดอยช์ซึ่งดวงแตกสุดขีดหลังได้รับบาดเจ็บดังกล่าวในช่วงที่เดินทางไปเก็บตัวที่นครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โพสต์ข้อความยอมรับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับตนทั้งร่างกายและจิตใจ ฮาแวร์ตซ์ซึ่งเขารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วและตอนนี้กำลังโฟกัสเรื่องการเตรียมความพร้อมที่จะกลับมาเรียกความฟิตอีกครั้งช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่ยากลำบากทั้งร่างกายและจิตใจจริงๆแต่เมื่อวานเป็นวันที่ดีจริงๆการผ่าตัดประสบความสำเร็จด้วยดีขอบคุณทุกๆข้อความที่ให้กำลังใจมาตลอดช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาตอนนี้ผมต้องมีสมาธิกับการเดินทางเพื่อกลับมาฟิตให้เต็มที่และเป็นเบื้องหลังในการทุ่มเทเชียร์ทีมกองหน้าทีมชาติเยอรมนีกล่าวทิ้งท้าย ไมเคิล โอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเห็นใจราฮิม สเตอร์ลิงตัวรุกอาร์เซนอลที่ทำผลงานน่าผิดหวังอีกครั้งในเกมที่บุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ผ่านมาสเตอร์ลิงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ King Power Stadium แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจนสุดท้ายโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามนาที 69 และคนที่ลงสนามแทนอย่างมิเกลเมริโนลงมาทำ2ประตูให้ทีมซึ่งทางโอเว่นเห็นใจเพื่อนร่วมชาติที่ไม่ได้รับโอกาสมากนักในช่วงที่ผ่านมาทำให้จังหวะการเล่นเสียไปด้วย สิ่งเดียวที่ผมสามารถพูดได้เพื่อเอาใจช่วยเขาก็คือเมื่อคุณไม่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอมันส่งผลต่อคุณได้มันส่งผลต่อจังหวะการเล่นของคุณโอเว่นกล่าวผ่านทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นเมื่อถูกถามถึงสเตอร์ลิงผมจำได้ในช่วงปลายอาชีพของผมที่ไม่ได้ลงเล่นมากนักและทันใดนั้นผมก็ถูกขอให้ออกสตาร์ทตัวจริงมีผู้เล่นบาดเจ็บมากมายซึ่งคุณรู้สึกขาดความต่อเนื่องบางครั้งมันก็กระท่อนกระแท่นไปบ้างคุณสามารถมองเห็นได้ว่าเขาเกือบจะสะดุดล้มหลายครั้งยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแม้แต่ตอนที่เขาอายุ 50 ปีเขาก็ควรรู้จังหวะการวิ่งและวิธีทะลุแนวรับขึ้นไปผมเห็นด้วยมันน่าเศร้าที่เห็นผลงานอันย่ำแย่ของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถพูดได้อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพเขาเริ่มไม่ดีแล้วตอนนี้เขาจะได้รับโอกาสอาจจะลงเล่นในฐานะตัวสำรองเพราะเมริโนจะได้เป็นตัวจริงในเกมถัดไปมันเป็นเรื่องของการสร้างผลกระทบต่อเกม เขาจะต้องคว้าโอกาสแบบนี้ไว้ให้ได้เพราะด้วยอายุของเขาโอกาสมันเหลือไม่มากแล้วจะมีนักเตะใหม่เข้ามา กลับมาจากอาการบาดเจ็บการซื้อผู้เล่นใหม่นี่คือโอกาสของเขาในตอนนี้เมื่อมีผู้เล่นหลายคนบาดเจ็บเขาต้องคว้ามันไว้คุณเหลืออีกแค่ 6-10 เกมเท่านั้นที่จะทำแบบนั้นได้ อนาคตไกลแน่ซองฟอร์มอีธานวาเนลี่ดาวรุ่งอาร์เซนอลอีธานวาเนลี่ปีกดาวรุ่งอาร์เซนอลคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมหรือ Man of the Match จากเกมพรีเมียร์ลีกที่ปืนใหญ่บุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 ถึงถิ่น King Power Stadium เมื่อวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดาวเตะชาวอังกฤษวัย 17 ปีแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้และทำประตูแรกได้หลังลงเป็นตัวสำรองเกมเปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมาผลงานของวาเนลี่ในเกมพบเลสเตอร์ Man of the Match 1 แอสซิสต์ 2 สร้างโอกาส 6-7 เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ 12 ชนะดวลคู่แข่ง 100% เข้าสกัดชนะ 3-3 3 แย่งบอลกลับคืน 60 สัมผัสบอล ผลงานของวาเนลี่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ 15 เกม 372 นาที 9 โอกาสยิง 66.67% เปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบ 3 ประตู 1 แอสซิสต์ 7 สร้างโอกาส 90.34% ผ่านบอลแม่นยำ 131-145 จับมือคืนดีคีโอนขอโทษรุดที่เคยเย้ย 22 ปีก่อน เรื่องผ่านไปนานแล้วเมื่อมาร์ตินคีโอนกล่าวขอโทษต่อรุดฟานนิสเตอรอยหลังทั้งสองเคยมีปัญหากันสมัยยังค้าแข้งจากเหตุการณ์เย้ยที่โอลด์แทฟฟอร์ดในปี 2003 คีโอนรับหน้าที่กูรูให้กับช่อง TNT Sport และอยู่ที่สนาม King Power Stadium ในวันนี้เพื่อวิเคราะห์เกมที่เลสเตอร์ซิตี้ลงสนามเจอกับอาร์เซนอลสมัยยังเป็นนักเตะคีโอนกับฟานนิสเตอรอยเคยมีปัญหากันในตอนที่อาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ 22 ปีที่แล้วจากเกมที่ถูกขนานนามว่า Battle of Old Trafford ช่วงนั้นเป็นความอริระหว่างทั้งสองทีมกำลังพีคแล้วในเกมดังกล่าวมีจังหวะที่ฟานิสเตอรอยยิงจุดโทษพลาดและพอจบเกมคีโอนก็กระโดดเข้ามาเยาะเย้ยฟานิสเตอรอยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความชุลมุนระหว่างนักเตะทั้งสองทีมทั้งสองคนมาเจอกันอีกครั้งและได้จับมือกันก่อนฟานิสเตอรอยกล่าวว่ามาตินสบายดีนะดีใจที่ได้เจอคุณแล้วคีโอนตอบกลับไปว่าผมดีใจที่ได้เจอคุณเช่นกัน ฟานนิสเตอรอยกล่าวต่อว่าไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้วใช่ไหมล่ะผมเจอคุณหนหนึ่งที่วิลล่าพาร์คจำได้หรือเปล่าก่อนที่คีโอนตอบกลับไปว่าจำได้สิขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยก่อนด้วยนะฟานนิสเตอรอยไม่ได้ติดใจอะไรกับเหตุการณ์เหล่านั้นแถมยังบอกอีกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีสำหรับความเป็นอริของทั้งสองทีมเรื่องที่เกิดขึ้นในสนามก็อยู่แค่ในสนามแหละผมแฮปปี้ที่เขาอยู่ตรงหน้าผมแล้วไม่ใช่อยู่ด้านหลังผมเป็นอริที่ดีใช่ไหมล่ะ คีโอนก็เห็นด้วยโดยบอกว่าเป็นวันๆที่ยอดเยี่ยมเลยและผมดีใจที่คุณยืนอยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่ข้างๆผมเพราะคุณชอบเหยียบผมฟานนิสเตลรอยก็หัวเราะถูกใจก่อนพูดว่าผมก็อยากจะเข้าไปบล็อกคุณแล้วทิ้งตัวล้มเหมือนกัน จังหวะจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คีโอนโดนแบนไป3นัดและถูกปรับ 20,000 ปอนด์ส่วนโลลองโดนแบน4นัดและปรับเงินอีก 40,000 ปอนด์ขณะที่นักเตะของแมนเต็ดกับแรนกิชและคริสเตียโนโรนัลโดโดนปรับเงินพร้อมถูกตักเตือน ปืนใหญ่ไปต่อขอขอบคุณบทความจากตังกุย สิ่งที่ทั้งมิเกล อาร์เตต้าและมิเกล เมริโนให้สัมภาษณ์หลังจบเกมบอกอะไรบางอย่างเพิ่มเติมกับเรา ทุกๆคนสำคัญเหมือนกันหมดทุกๆคนคือทีมคำว่าทีมนั้นมีความหมายลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่าแค่นักเตะ11 คนที่ลงไปในสนามมากมันใหญ่กว่านั้นเยอะเพราะไม่เพียงแค่เรื่องทางกายภาพวิ่งกลิ้งล้มปะทะบาดเจ็บหากยังเป็นเรื่องของการทดแทนซึ่งกันและกันจับมือโอบาแตะไหล่ให้กำลังใจกัน ในวันที่คุณเล่นไม่ดีผมเล่นแทนให้คุณได้ในวันที่คุณเล่นไม่ได้ผมจะลงไปรับผิดชอบแทนคุณให้ดีที่สุดและเช่นกันในวันที่ผมเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้เล่นไม่ดีผมก็ยังจะมีพวกคุณที่พร้อมถลกแขนเสื้อสู้เพื่อเราทุกคนนี่คือความหมายของคำว่าทีมเมริโนจะพูดเพียงแค่ผมรู้เรื่องนี้ตอนเช้าว่าอาจต้องลงไปเล่นเป็นกองหน้าหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชแจ้งผมว่านี่เป็นทางเลือกมันคือครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ผมเล่นตำแหน่งนี้อย่างที่เขาให้สัมภาษณ์กับรายการ Match of the Day ของ BBC หลังจบเกมก็ได้เขาจะพูดแค่นั้นก็ได้ทุกเสียงชื่นชมพุ่งไปที่เขาอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเขาพูดต่อในประโยคที่บอกถึงความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าวิธีการเล่นของเราต่างหากที่ทำให้มันเป็นโอกาสเป็นไปได้ทุกๆคนรู้หน้าที่ของตัวเองว่าต้องทำอะไรมิเกลบอกให้ผมใช้จุดเด่นในเขตโทษให้เป็นประโยชน์และผมก็ไปอยู่ในจุดที่ถูกที่ถูกเวลา ในทางแท็กติกนั้นเราก็มีดีพอผมพยายามทำเหมือนเพื่อนๆที่กำลังบาดเจ็บอยู่เขาพูดประโยคนี้ออกมาผมคิดว่าเขาตั้งใจสื่อถึงบรรดากองหน้าเพื่อนร่วมทีมที่กำลังต่อสู้กับอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งไค ฮาแวร์ตซ์ กาเบรียล เชซุส กาเบรียล มาเตลลี่และบูคาโย่ ซาก้าว่าผมลงไปเล่นแทนพวกคุณนะผมจะทำให้ดีที่สุดผมจะพยายามนึกถึงสิ่งที่พวกคุณมีในฐานะกองหน้าและจะไม่ทำให้พวกคุณต้องผิดหวังแม้ตัวเขาเองก็มีดีมีทีเด็ดเรื่องการหาพื้นที่ในเขตโทษสอดขึ้นไปทำประตูได้บ่อยๆอย่างที่ทำทั้งสองประตูในเกมนี้แต่เขาไม่ลืมที่จะพูดถึงเพื่อนของเขาในทางที่ดีให้เกียรติและให้กำลังใจ เมื่อได้รับมอบหมายให้เป็นกองหน้าที่ตัวเองไม่เคยเล่นมาก่อนเขาพยายามนึกถึงสัญชาตญาณกองหน้าของเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้ช่วยทีมเรียนรู้มันและรีบทำมันให้ได้ในช่วงเวลา 20 นาทีที่อยู่ในสนาม วิธีการเล่นของเราต่างหากที่ทำให้มันมีโอกาสเป็นไปได้ประโยคนี้ก็เช่นกันเพราะชัยชนะอันเหนื่อยยากครั้งนี้ไม่ได้มาจากเขาคนเดียวแต่เกิดขึ้นตั้งแต่การเตรียมความพร้อมแผน2ของโค้ชการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและความเชื่อมั่นในกันและกันไม่ชี้นิ้วโทษกัน มิเกล อาร์เตต้าอาจมองเห็นบางอย่างในตัวเขา บอกให้เขาไปอยู่ในเขตโทษ แต่เพราะทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองต่างหาก ตำแหน่งที่เขาเข้าไปอยู่จึงกลายเป็นการอยู่ถูกที่ถูกเวลาได้ ทั้งการหาจังหวะโยนบอลของอีธานวานิลี่ในประตูแรก และการเล่นโต้กลับที่ทั้งมาตินโอเดการ์ดและริคาโดคาลาฟิโอรีเลือกเลี้ยงบอลกับตัวไม่รีบส่งทั้งคู่ เพื่อดึงนักเตะเลสเตอร์ให้เข้ามาทำให้เพื่อนมีพื้นที่มากขึ้น ก่อนจะไปจบที่บอลเปิดของเลนโดทอสซาในประตูที่ 2 มิเกล เมริโนอาจต้องการบอกกับเราอย่างนั้นถึงสปิริตของคำว่าทีม ขณะที่อาร์เตต้าก็ทำหน้าที่ของเขาไตร่ตรองถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับทีม เตรียมทีมด้วยแผนแรก รับมือกับสิ่งที่เป็นไปตามแผนแรกด้วยแผน 2 อ่านสถานการณ์ของเกมวิเคราะห์ความเป็นไป แล้วตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสม เขาส่งเมริโนลงไปแทนราฮิมสเตอร์ลิงในนาทีที่ 69 แล้วให้กองกลางชาวสเปนค้ำอยู่ในตำแหน่งกองหน้า ไม่ใช่การแก้เกมแบบส่งเดชหรือคิดจะทดลองอะไรก็ทำแบบไปตายเอาดาบหน้า แน่นอนว่ามันเป็นความเสี่ยง แต่ก็เป็นความเสี่ยงที่มีเหตุผลรองรับ มันมาจากการรู้จักลูกทีมทุกคนดีว่าแต่ละคนมีความพิเศษอย่างไร มิเกล เมริโนมีเซนส์รับรู้ถึงความอันตราย เป็นคนที่เฮาการในเขตโทษได้ดีอย่างเหลือเชื่อ เขาคุกคามเกมรับคู่แข่งได้ จมูกไว อ่านเกมรอจังหวะพุ่งเข้าไปในพื้นที่โจมตีได้ดี อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังจบเกม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ